มาถึงช่วงนี้อยากจะให้ท่านผู้อำนวยการอรรถพรได้ ให้ข้อคิดหรือแรงบันดาลใจกับท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนวัยไหนนะคะ ว่า ว่าเราควรมองสวนสัตว์อย่างไร เราควรจะรอคอยหรือแม้แต่กระทั่งตอนนี้สมมติว่าใครจะไปใช้บริการไปเที่ยวชมไปศึกษาเรียนรู้ที่สวนสัตว์ที่มีอยู่ในภูมิภาค และรอคอยสวนสัตว์แห่งใหม่ที่กำลังจะเปิดในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้นะคะ เราควรจะเตรียมตัวยังไง ควรจะมีค่านิยมหรือทัศนคติต่อสวนสัตว์ยังไงที่จะเตรียมไปใช้บริการค่ะ
ครับขอบคุณครับก็ในเรื่องของสวนสัตว์นะผมอยากให้มอง สวนสัตว์เป็นโรงเรียน โรงเรียนที่เรียนรู้ได้ตลอดชีวิตไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่เป็นคนสูงวัยเรามีเรื่องหนึ่งที่เอ่อเวลาเราทำงานสวนสัตว์เนี่ยเราจะเจอผู้คนมาโดยตลอด สิ่งหนึ่งที่ที่เราชอบมองก็คือว่า เวลาเราเจอแววตาเด็กที่ไปเห็นยีราฟครั้งแรกในชีวิตเนี่ย ไปดูแววตาเด็กนะครับมันตอบทุกอย่างแล้วว่านั่นคือสิ่งมหัศจรรย์ในชีวิตเขาที่สุดตั้งแต่เขาเกิดมาแล้ว สองขวบสามขวบได้เห็นยีราฟเห็นม้าลายเห็นช้างเนี่ยโอ้เขาตื่นเต้น อาจจะมีกลัวบ้างพ่อแม่ก็คอยดู มันเป็นสวนสัตว์เนี่ยควรเป็นสถานที่แบบนี้
อืม
สร้างประสบการณ์
ค่ะ
สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัว แม่ก็คอยบอกไม่ต้องกลัวลูกนี่คือช้างพ่อก็บอกเดี๋ยวพ่อลองจับให้ดู นั่นคือส่วนที่สวนสัตว์เนี่ยสร้างประโยชน์ที่คนมองไม่เห็น ว่าเราไม่ใช่เป็นสถานที่เที่ยว
อืม
เท่านั้น มันเป็นสถานที่ที่สถาบันครอบครัวจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
เป็นสถานที่สร้างประสบการณ์แรกให้กับผู้คน เป็นสถานที่ที่เพิ่มเติมความรู้ใหม่ๆ ที่นอกเหนือจากในตำรา เป็นสถานที่ที่ วันหนึ่งเราบอกประสบการณ์แรกสำคัญแต่ผมเคยเจอ ผู้สูงวัยนั่งรถเข็น ลูกหลานมางานแซยิดมั้งฮะ หรือพาคุณตาไปไหนไม่รู้ เอ่อคุณตานั่งบนรถเข็น แล้วก็มองยีราฟอยู่นานเลย มองอยู่ตรงนั้นแหละไม่ไปไหน
ค่ะ <chuckles>
สิ่งหนึ่งที่ท่านพูดท่านบอกว่า แก่จนป่านนี้แล้วเนี่ย เพิ่งได้เห็นยีราฟครั้งแรก
โอ้โฮ ฟังแล้วกระทบใจมากนะคะ
มัวแต่ทำงานส่งลูกหลานเรียน
เออ
ทำมาหากินเก็บเงินไว้ให้พวกนี้มัน แต่เขาไม่เคยเห็นยีราฟเลย
ค่ะ
ตั้งแต่มีชีวิตมาเนี่ยแปดสิบไม่รู้จะตายวันไหน
ค่ะ
ผมบอกอ๋อนอกจากประสบการณ์แรกมันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของบางคนก็ได้
อื
เพราะฉะนั้นการมีขึ้นของสวนสัตว์เนี่ย
ม
อยากให้มองว่ามันไม่ได้เป็นที่เที่ยว
อืม
มันเป็นสถานที่ที่เราเข้าไปเรียนรู้ไปเพิ่มประสบการณ์ ไปสร้างปฏิสัมพันธ์ในครอบครัว อยากจะให้ใช้สวนสัตว์ นานๆ อาจจะเสียค่าบำรุงบ้างก็เล็กน้อยเมื่อเทียบกับสถานบันเทิงอื่นๆนะครับร้อยบาทเนี่ยอยู่ได้ทั้งวัน
อืม ค่ะ
นะครับนำอาหารไปปรุงกินเองก็ได้ใส่ ปิกนิกไปนั่งครอบครัวก็ได้
ค่ะ
อย่างนี้ผมผมมองว่า สวนสัตว์จะเกิดประโยชน์สูงสุดจากที่รัฐบาลให้การสนับสนุนมาแล้วเนี่ย
อืม
นะครับด้วย เป็นแนว พระราชดำริ เป็นแนวคิดที่พระองค์ท่านตั้งแต่ ในอดีตเนี่ยท่านมองเห็นความสำคัญของสวนสัตว์ที่มีทั่วโลกเลย นะครับ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดวันนี้เองเนี่ยคนไทยโชคดีที่กำลังจะมีสวนสัตว์แห่งใหม่
ค่ะ
ซึ่งสวนสัตว์แห่งนี้กำลังจะทำ เติมเต็มสิ่งที่ที่เรามีประสบการณ์มาตลอด สี่ห้าสิบ ปีเนี่ยใส่ไว้ที่นั่น
ค่ะ
นะครับแล้วหวังว่า คนไทยทุกคนเนี่ย ครั้งหนึ่งในชีวิตควรจะต้องไปสวนสัตว์เป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับที่องค์การสวนสัตว์ได้รับ ที่ดินแปลงนี้จากพระองค์ท่านนะครับที่องค์การสวนสัตว์เองก็ ตั้งใจที่จะนำให้สถานที่แห่งนี้เป็นที่เทิดพระเกียรติของพระองค์ท่านในการที่จะเป็นสถานที่ที่มอบประสบการณ์มอบการเรียนรู้มอบความสุขให้กับประชาชนคนไทยตามพระราชประสงค์นะครับแล้วก็เราตั้งใจจะทำให้ที่แห่งนี้เนี่ยเป็นที่จดจำไม่เฉพาะแต่คนไทยเท่านั้นยังทั่วโลกชาวต่างชาติที่มาเยือนเมืองไทยครั้งหนึ่งก็ต้องมาที่นี่เพื่อที่จะได้รับทราบ พระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์นะครับด้านหน้าเรามีหอเฉลิมพระเกียรติซึ่งจะเล่าเรื่องของ พระราชกรณียกิจของพระองค์ท่าน
ค่ะ
แนวคิดของพระองค์ท่านให้กับผู้ที่เข้าไปชมสวนสัตว์ให้รับทราบด้วยนะครับที่พระราชทานแปลงนี้จะสร้างประโยชน์ให้กับประชาชนคนไทย อย่างหาที่สุดไม่ได้ครับ